2475โอ้โห
ประวัติศาสตร์บันทึกไว้ ว่า ปี 2475ไทยได้ประชาธิปไตย พระปกเกล้า ทรงประทานให้คนไทย78 ปีผ่านไป สำนึกคนไทยชะไหนกัน ประวัติศาสตร์อาจให้เรารู้ได้ เรื่องประชาธิปไตย หดหายหรือเบ่งบาน มันคือตำราทุก ปัญหาทุกเหตุการณ์ ผิดเป็นครูให้รู้ทันได้เป็นพื้นฐานแห่งปัญญา หนทาง แม้ยาวไกล ก้าวไป เพื่อค้นหา สันติภาพ นำสู่ประชา เพื่อวันข้างหน้า เพื่อลูกหลานไทย ประวัติศาสตร์ก็คือตำราเล่มหนึ่ง อ่านให้ลึกซึ้งจิตเป็นกลางไม่ข้างไหน เคารพความคิดที่ต่างจิตต่างใจ ร่วมสร้างประชาธิปไตยให้สดใสในฝันทอง เดี๋ยวพอแล้ว
อืม
เดี๋ยวผมเนี่ยมันจะเขียนพวกนี้เรามันคงหวังอะไรไม่ได้มาก
เออ
มันไม่ได้หวังขายไง นี่ไปผมเขียนมานานแล้วแต่ว่าไปให้ได้ผลที่ตราดเมื่อ2
เด็กเล็กนะ
วันเนี่ยไปอบรมเยาวชนฮะ
โอ้เพิ่งแต่ง
ตอนนี้ว่าเขาคัดเด็กมาเนี่ยมันเล็กไปมันมีตั้งแต่ป.1 อ่ะ
โอ้โหให้มาร้องเพลงเนี้ย
ถึงป.5 คือมันไม่ได้ร้องผมร้องเองแต่ว่ามัน
อ๋อ
สร้างความเข้าใจกับเขาเนี่ย
โอ
มันยาก
้
ผมต้องทำตัวอุ้ย จนกระทั่งวันสุดท้ายเนี่ย ผมใช้วิชาขั้นสุดท้ายแล้วจะให้เด็กมันอิน กับคำสอนเราเนี่ยที่ว่าเด็กจะต้อง ติดวัดเด็กจะต้องเป็นเด็กดีไม่ไปวุ่นกับยาเสพติดอะไรพวกนี้ไง ท่านเชื่อไหมว่าเด็กเขาถ่ายภาพมา
อ่าฮะ
เด็กร้องไห้เป็นสิบเลย
หลังจากที่ฟัง
ร้องไห้ไม่พอนะ ลุกขึ้นมาสารภาพมันใช้พูดเลยพูดร้องไปแล้วพูดดูด้วย
อือฮะ
มาสารภาพอ่ะหนูเคย เถียงแม่
อือฮะ
หนูเคยงงี้ไม่เป็นไรลูกคนเรามันทำผิดได้นะบอกร้องไห้กูไม่ต้องกอดว่าเด็กหญิงหรือชาย
โอ้
แล้วหนูกลับไปทำไงลูกหนูจะไปกราบเท้าแม่จะไปขอโทษแม่ซึ่งเราพูดก่อนเราพูดเลยว่าถ้าใครทำอย่างนั้นนะกลับไปนะกลับไปกราบเท้าแม่นะลูกนะ แล้วบอกก็แม่ขอโทษแม่แล้วกอดแม่แล้วก็หอมแก้มแม่แล้วก็บอกว่าหนูรักแม่มาก
โอ้
เด็กลุกขึ้นมาพูดตามผมเนี่ยเป็น10เลยนะถ่ายภาพไว้
โอ้ โอ้
แล้วพอเสร็จสรรพแล้วผมกำลังคิดว่าผมกำลังจะเชื่อมไปยังครูที่ประจำที่โรงเรียนนั้น ถ้าเราทำแล้วทิ้งเลยมันไม่ต่อเนื่องมันไม่ได้ผล
อืมอืม
อยากให้ติดตามว่าเด็กเนี่ยเขาทำตัวดีไหมอาจารย์สุเวศถามมานะเราทำจริงเปล่าตามสัญญาจริงเปล่าเราทำต่อเนื่องไหมเดี๋ยวอาจารย์สุเวศจะมาเยี่ยมแล้วจะเอาของขวัญมาให้
อ่า โอ
คือผมต้องการเชื่อมต้องการสร้างเด็ก
้
อะไรเงี้ยนะเนี่ยเพลงเนี่ยผมลอง
อืม โอ้โห เด็กเอ๋ยเด็กน้อย
เด็กเอ๋ย เด็กน้อย ความรู้ยังด้อยเจ้าจงเร่งศึกษา เติบใหญ่เจ้าจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน เด็กเอ๋ย เด็กไทย อยากจะให้ปลอดภัยกันทุกคน ทำสิ่งใดใส่ใจเหตุผล ประพฤติตนสมกับพ่อแม่รักเรา มุ่งการเรียนภาคเพียรวิชา สุขเฮฮาอย่าได้ง้อยเหงา มาสิมาสิระดมปัญญาขัดเกลา ชาติไทยเรามีเยาวชนคนดี เด็กเอ๋ย เด็กน้อย ตัวเจ้ายังน้อยเจ้าก็ไม่มีศักดิ์ศรี คิดถึงคุณพ่อคุณแม่ทุกนาที มันเป็นคนที่รักเราและเข้าใจ มันเป็นคนที่รักเราและเข้าใจ
อืม
มันเป็นคนที่รักเรา และเข้าใจ เราจะร้องนิ่มแล้วเราจะเล่นนิ่มกว่านี้ เล่น
อืม
ต้องซ้อม
โอ้โห
จะได้จริงๆมีเยอะเพลงผมมีเยอะแต่ใช้เฉพาะ เกี่ยวว่าเป็นวิทยากรด้วย
ครับ อ๋อ
ผมจะเป็นวิทยากรอบรมนักศึกษานักเรียนด้วย
อืม
ประจำ ในประวัติจะมีบอก
โอ้โห
เราทำงานเพื่อจะให้ สังคมมันดีขึ้นเด็กถ้าเด็กดีอนาคตชาติก็ดี
อืม
สร้างสำนึกไว้ว่าเด็กต้องเข้าวัดนะ อย่าไปอารยธรรมมันนี่มันโลกมันแคบนะโลกาภิวัตน์มันแคบลง แล้วสื่อสารเด็กมันจะไป อย่างดนตรีมันก็ร้องเพลงมันก็วิปริตไปหมดแล้วทีนี้
เออ
เราก็ ผมบอกหนูจะร้องเพลง ไปแนวไหนก็ได้หมด ลุงไม่ว่าแต่ขอร้องได้ไหมว่าก่อนที่หนูจะร้องเพลงก่อนที่จะไปเป็นศิลปินหนูต้องเสภาได้
อืม
เสภาเป็น เราเสภาดู เราฟังว่าลุงเนี่ยไปเล่นกับ วงดนตรีเนี่ยไม่ว่าจะไปเจอเวทีใหญ่ขนาดเจอแอดเจอ ศิลปินใหญ่ไปแล้วแต่ลุงจะใช้ศิลปะของลุงเสภาขึ้นเสภาก่อนโดยบูชาครู
อืม อ่า
เดี๋ยวผมจะลองเสภาให้ฟัง คืนนี้จะใช้ด้วย
โหจริงด้วยอืม
สิบนิ้วน้อมพนมก้มเกศา กราบเท้าพระครูบาท่านทั้ง หลาย ผู้ประสิทธิ์วิชาศิลปะไทย ทั้งรำร้อง ทำนองให้ สืบทอด มา กลละเม็ดเด็ดพลายให้พร้อมสับ ส่งและรับลีลาให้แตก ฉาน สิทธิรำลึกถึงพระคุณ ครูอาจารย์ ก่อนที่จะเริ่มงานการ แสดง
อืม
แล้วก็ขึ้นมาเลยไก่ก็ขึ้นตีมาเลย
อืม
น้อยจะทิ้งน้อยเลย อะไรเงี้ยแต่ผมจะใช้เอกลักษณ์ ไม่ยอมทิ้งมันเด็ดขาดไม่ว่าจะไปอยู่กับเพื่อชีวิตผมว่าผมร้องได้ทุกแนวอะ
เด็ดมาก อืม มีพื้นฐานเลยเนาะ
ร้องเขาได้หมดแต่ว่าเราจะไม่เอา คืออยากจะบอกกับเด็กว่าถ้าเธอเสภาเป็นถ้าเธอร้องเพลงใครเป็นเนี่ยเธอจะเอื้อนดีฝ่า
อืมใช่ครับพื้นฐาน
เพลงไทยเราเน้นลีลาเสียงที่มีชีวิต
อืม
แต่เพลงฝรั่งเขาเน้นลีลาความชัดเจนความก้องกังวาน เขาจะฝึกร้องไม่เหมือนกันแต่
อืมอืม
เขาเคยบอกเขาว่า เจ้านกน้อยเนี่ยสมมตินะ ถ้าเธอลองร้องเจ้านก น้อยมันเหมือนเสียงมันมีชีวิต
ใช่ใช่
แล้วก็ผมพยายามสอนให้เขาแต่ผมไม่ได้ผ่านการเรียนมาโดยเป็นทางการ
อืม
ครูพิทักษ์รักจำแต่ผมก็ถือว่าเป็นครู นะ
อืม
พิทักษ์รักจำแล้วก็ อย่างทำนองเพลงเนี่ย ผมไม่มีพื้นฐานทางใจ แต่มันรับด้วยความสนใจแล้วก็ตอนเด็กก็มันไม่มีได้เวลาได้เรียนกับดนตรีอ่ะ มันจะต้องทำงานครอบครัวยากจนแม่ลำบากขนาดนั้นลูกต้องลำบากด้วย ก็ แล้วก็ไม่มีฟังด้วย
อืม
ไม่มีดนตรีฟังแต่ที่อยุธยามันจะมีอยู่อย่างหนึ่ง มันลำคลองเนี่ยลำคลองที่มันเชื่อมกันไปเนี่ย ห่างกันเป็นกิโลเนี่ยเสียงดนตรีได้ยินมานะฮะ
อ๋อ
เวลาเช้ามืดอ่ะประมาณสักตีสี่ตีห้าเนี่ยเขาจะมีการฝึกสอนดนตรีปี่พาทย์ สอนร้องสอนอะไรเนี่ย ได้ยินแต่เช้าน้อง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 เลย
อื
เขาหัดซ้ำแล้วซ้ำอีกผมก็ได้กับเขาด้วย
ม อ๋อได้ตรงนั้น
ได้เพลงด้วย
พื้นฐานการแต่งเพลงก็จากตรงนั้นโอ้ ไม่น่า
แล้ว
กวี
ทีแรกเขาไม่ยอมผมก็ ปี13ฮะผมตั้งวงลูกทุ่ง
โอ้โห
มีลูกน้องอยู่ประมาณ60คน
โอ้
ปรากฏว่าผมเจ๊งฮะ เจ๊งเพราะว่าเดินสายเนี่ยมันผมไม่ได้หวังว่าจะต้องได้กำไรผมหวังว่ามีเงินเลี้ยงลูกน้องแล้วก็เราได้
อืม
ไปมีเวทีให้เขารู้จักเรา ปรากฏว่ามันเจอฝน <laughs> กระหน่ำซึก
<laughs> หน้าฝน
ต้องยกเลิกหลายเวทีฮะแล้วกลับเพราะหม้ดทุนแล้วก็มากลับมาถึงที่พักแล้วก็
โอ
ทุกสิ่งอย่างเซ้งหมด ปี 13อ่ะ
อืม
วันที่9สิงหาปี13ผมเดินทางมาที่จังหวัดจันทบุรีเลย
213
แล้วก็มาอยู่ที่นี่เลย
อ๋ออืม
ฮะ แล้วผมมาอยู่ที่นี่ไม่มีใครรู้ว่าผมเป็นศิลปิน ผมปิดตัวเงียบเลย
อืมธรรมดา
อยู่ๆผมก็ร้องเพลงพระภูมิพลขึ้นมาแล้วคนงงเลย
เออ <laughs> เป็นใครอะไรครับ
ชุดแรกก็ได้รับโล่เลย
อืม
มันแต่ในขณะที่เราหยุดจริงก็อยู่แต่เราไม่ได้หยุดสกวเขามาทำชีวประวัติผมแล้วก็สัมภาษณ์ผมทำไมอาจารย์แต่งกลอนได้เร็วมาก
อืมแต่งได้เออ
วิทยากรเนี่ยอย่างท่านเป็นวิทยากรต้องพูดจบกลอนต้องจบแล้วผมสรุปเรื่องทั้งหมดเป็นกลอนแม้แต่ผู้
ขึ้นมาเลยอืม
ว่ามาพูดก็งงเลยไงนะอะไรมันเสร็จแล้วเหรอ
เออ
ก็ถามว่าทำไมท่านได้เขียนกลอนได้เร็วมากนะแล้วก็เขียนได้เนื้อหาตรงประเด็น
อืม
ก็บอกเขาว่าเตรียมตัวยังไงก็ถามผมบอกผมเตรียมตัวตลอดชีวิต
อืม
ผมยังเคยฝันเขียนกลอนฝันร้องลิเกฝันด้น
เร็วมาก อืม
นั่นคือจิตเรามัน จึงบอกกับลูกหลานมา2 วันในหลานเขาเก็บกีตาร์บอกว่า เขาขี้เกียจเขาบอกว่าหนูไม่สำเร็จหรอก
อืม
ทุกสิ่งอย่างมันต้องระเบิดจากภายในแม้แต่ในหลวงก็ยังบอกต้องระเบิดจากภายใน ความรู้ต่างไปแสวงหานอกมันไม่ได้ไม่ใช่บางทีไม่ใช่ตัวตนเรา มันไม่ใช่นะ
ครับ
มันก็ไม่เกิด ผมจะใครจะมาสอนทำอะไรผมไม่สน จบป.4 ไปเรียนกศน.ให้ถึงม.ปลาย หลายวิชาที่ผมต้องขึ้นไปบรรยายแทนครู
โอ้โห
เขาเชิญเองนะไม่ใช่ผมนั่นแหละ จำเป็นบรรยายไม่ได้อยู่2 อย่างคือเลขกับภาษาอังกฤษวิทยาศาสตร์ 3 อย่าง
อ๋อ
วิทยาศาสตร์ อะไรพวกนี้
อืม
แล้วก็ให้ผมขึ้นไปบอกเขาว่าเขียนกลอนยังไงบอกคุณเอาตำรามาดูเลยแต่ผมบอกไม่ถูกอะไรมันเชื่อมกับอะไรแต่ผมรู้มันต้องสัมผัสในมันต้องสัมผัสนอก
อืมอืม
อะไรเงี้ย
อืม
อย่างนี้ตุ้มไก่ก็ยังไม่เข้าใจทีแรกอะร่วมงานครั้งแรกอะผลงานเพลงชุดวิยุ่มชน
มั่นคง โอ้โห
ตุ้มไก่บอกให้เตรียมไป3 วันเลยลุงสุเวศเตรียมแล้วเขาไปรับไปเข้าบ้านไปถึงบ่ายๆไปปูเสื่อกันที่ป่า3 ชั่วโมงเรียบร้อยกลับบ้าน
<laughs> แป๊บเดียว
เองพูดมามันอยู่ในสมองไงเราเตรียมตัวตลอดชีวิตข้อมูลเนี่ย
เข้าประเด็นเลย อื ม จับประเด็นได้เลย
ผมพยายามบอกไก่ว่าอย่าหนี อย่างสมมติว่า ศูนย์กะซีกรรมโป่งแรดให้แต่ง
อ๋อ
โอ้แล้วมันจะไปไงบ้างมันกร8
อืม
มันต้องหายได้ผมก็บอกมันไม่เอาเราต้องหนีมัน คำว่าโป่งแรดมันชื่อบ้านเขาเราหนีไม่ได้เราต้องแต่งให้ได้
อืม
แล้วทำไม ผมบอกนั่งพักเขาบอกปัญหา108ต้องบรรลุตามประสงค์นี่มันไปได้
โอ้โห หาคำมาจนได้
แล้วก็ตอนมันต้องสองเที่ยวศูนย์กะซีกรรมโป่งแรดตากลมตากแดดเพื่อชีวิตคนไทยมันไปเลย
เออสงสัยฟังแล้วแต่งได้ยังไงเนี่ยคิดได้ยังไงคำแต่ละคำเนี่ยคำมาจากไหนโป่งแรกนั่นน่ะสิ
เอามาจากไหน แล้วแต่งเพลง มาให้กับโรงเรียน ครูตาหลวงเพลงแล้วก็เพลงในเพลงมันหลายเพลงที่เขียนไปมันมาแล้วคำชื่อมันตายตัวมาพลิกไม่ได้ไง
อืม อืม
ไม่ใช่หมูนะต้องหาคำมาให้ได้บอกไก่อย่าท้อ
โอ้โห
ถ้าเราหนีมันหนึ่งเพลงเราต้องหนีตลอดชีวิต
อืมอืมอืม
เพราะเราไม่มีวิธีที่จะตามให้ได้ตายได้ แล้วไม่สัมผัสไม่เอาเราถามไก่ ไก่ตอนนี้เก่งแล้ว
อืม อืมแต่งได้คล่อง
ตอนนี้เขาเริ่มบางเพลงแล้วเขาเริ่มแต่งกันไปเยอะแล้วแต่เขาก็นั่นไปแล้วแต่ว่าเพลงเพื่อชีวิตเขารู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยสัมผัส
เออ
ผมบอกว่าไก่เราต้องพยายามภาษาไทยต้องสัมผัสต้องให้สัมผัสเขาไว้
ใช่ใช่ใช่
พอสัมผัสแล้วพอทำสัมผัสแล้วต่อไปเราจะทำไม่ได้ไม่สัมผัส